สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามาชมช่องสบายสบายสไตล์คนพลัดถิ่น ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ตอนนี้ผมก็จะมาอัปเดตรถ camper truck ผม รถ camper ผม หลังจากเอาไปตัด ตู้ลงมาตู้มันสูงเกินไป ตู้มันสูง2เมตร10ผมว่ามันสูงเกินไป ผมก็เลยเอาไปตัดให้เหลือเมตร90ครับ ตัดให้เมตร90หลังจากตัดเสร็จเรียบร้อย ทำอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว แบบว่า ตัดแล้วก็ทำลีฟทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ผมก็เอามาทำสี
เจอที่ดินดีๆก็มาเล่าให้ฟัง รถน่าใช้ ก็มารีวิวตรงๆ เก็บทุก moment ไว้ในคลิปนี้จังๆ หากใจคุณก็โหยหาฟ้าใสกับเส้นทาง มากับเราสบายสบายสไตล์คนพลัดถิ่น กดไลค์กดแชร์แล้วไปเที่ยวด้วยกัน ชีวิตมันสั้น ออกเดินทางด้วยกันเถอะ หากใจคุณก็โหยหาฟ้าใสกับเส้นทาง มากับเราสบายสบายสไตล์คนพลัดถิ่น กดไลค์กดแชร์แล้วไปเที่ยวด้วยกัน ชีวิตมันสั้น ออกเดินทางด้วยกันเถอะ ชีวิตมันสั้น ออกเดินทางด้วยกันเถอะ
เพื่อนอยู่ภูเขา บางเช้าริมทะเล เจอที่ดินดีๆก็มาเล่าให้ฟัง รถน่าใช้ ก็มารีวิวตรงๆ เก็บทุก moment ไว้ในคลิปนี้ จังๆ
ทำอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว แบบว่า ตัดแล้วก็ทำลีฟทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ผมก็เอามาทำสี ช่างเขาก็โอเคนะทำสีคันนี้คือลอกสีหมดทั้ง
กับใจที่โบยบิน
ลอกสี ลอกสีทั้งคัน
เมืองวุ่นวาย
ลอกสีทำใหม่ทั้งคันนะครับ ลอกสีใหม่ทั้งคัน แล้วก็
แคมเปอร์สักคู่ใจ
รถก็ไม่ได้มีผุอะไร
พาไปถึงปลายฟ้า
ครับไม่ได้มีผุอะไรก็ลอกสี
และชีวิต
แล้วก็โป๊สี
ของคน
ลอกสีแล้วก็ทำใหม่ทั้งคันนะครับทำใหม่ทั้งคัน
ใช้ประกอบ
คิดว่าน่าจะใช้ยาวๆครับ
ระหว่าง
เป็นรถ
บางวันอยู่ภูเขา
ทำงาน เป็นรถนอนรถกินรถเที่ยวทำเป็นคันเดียวกันเลยทำเป็นคันเดียวกันเลยครับ
ก็มา
คันเดียวกันเลยทีนี้ตอนนี้ช่างเขารื้อออกหมดนะรื้อออกหมดทุกชิ้นเลยนะ
ก็มารีวิวตรง
รื้อเห็นไหมก็จะเห็นเนี่ย ก็จะเห็นเป็นเนี่ยเป็นเหล็ก
ทุกโมเมนต์ไว้ในคลิป
ปั่นเหล็กจนเห็นเหล็กแบบนี้เลยนะครับทำแบบนี้เลยครับผม
หากใจคุณก็โหย
ครับ หลังจาก
ใสกับเส้น
ปั่นเสร็จเรียบร้อย โป๊ะ
กับเราสบาย
เรียบร้อยแล้วก็ลงสี
สไตล์คนพลัด
ก็จะได้ลงสีรองพื้นครับ กระจกที่เห็นเนี่ยช่างเขาไม่รู้ว่าถอดได้ ครับ ผมก็เลย
ชีวิตมัน
บอกช่างให้ถอด
ออกเดินทางด้วย
ช่างเขาก็ตอนหลังมาช่างเขาก็ถอดออกหมดครับ อันนี้ก็โป๊เสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาเข้ามา เอาเข้ามาที่จอดเอามาจอดในโรงใหญ่เอามาจอดใน
คุณก็โห
ที่ทำสีอ่ะ
ใสกับเส้นทาง
เขาก็ รื้อ กระจกนี้ก็รื้อออกนะครับกระจกนี้ก็รื้อออก
สไตล์คนพลัดถิ่น
ผม ขอช่างเขารื้อออกให้ ครับ
แล้วไปเที่ยว
สรุปแล้วก็รถก็ไม่ผุก็โอเคก็สภาพสวยงามดีครับผม
ออกเดินทางด้วยกันเธอ
ก็ ทำไปใช้เวลานานพอสมควรเพราะมันติดช่วง
ทางด้วยกัน
เขายิงกันด้วย ครับทหารเขมรกับทหารไทยยิงกันก็เลย ค่อนข้างจะ นานหน่อย ครับ
เพลินอยู่ภูเขา
ก็
บางเช้าริมทะเล เจอที่ดินดีๆก็มาเล่าให้ฟัง รถน่าใช้
ก็ทำ
ก็มารีวิว
ช่างเขาทำค่อนข้าง ช่างเขาทำดีนะครับทำดีดี
ไว้ในคลิป
ดีดีมากแหละช่างเขาทำดีมากแต่ราคาก็สมกับที่เขาทำอะเนาะ ราคาก็ มันก็สมกับราคาครับผม ก็ เขารื้อออกหมดเลยประตูอะไรเนี่ยเขารื้อเขาถอดหมดเลยนะครับถอดหมด ถอดออกหมดทุกชิ้นเลยแล้วก็ พ่นสีเสร็จแล้วก็เอามาประกอบใหม่ครับ เนี่ยเขาลอกสีแบบนี้เลย ลอกสีออกแบบนี้เลยให้เห็นเหล็กเลยเป็นรถแบบบางๆเลย ครับ ทำแบบบางๆเลยครับ
คนพลัดถิ่น
ก็ใช้เวลาประมาณ ติดช่วงเขายิงกันก็ใช้เวลาประมาณเดือนกว่าๆครับเพราะว่าช่วงเขายิงกันก็หยุดไปหลายวันอยู่ หยุดไป เป็นอาทิตย์ละมั้ง กว่าจะ ได้ทำงานต่อครับพอ พื้นที่ปลอดภัยแล้วก็ พื้นที่ปลอดภัยแล้วก็ช่างเขาก็เริ่มทำงานกันครับ อีกไม่นานก็จะเสร็จแล้ว พอเสร็จก็จะได้ ท่องเที่ยวกันสักที เป็นรถที่ อยากได้ครับเป็นรถที่อยากได้เคยทำรถตู้มาคันหนึ่ง ก็ไม่โอเคสำหรับตัวเองเพราะตัวเองเป็นคนตัวใหญ่ฮะ นอนไม่สบาย ทำรถปิกอัพก็แคบไปก็นอนไม่สบายเหมือนกันครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นรถ คันใหญ่บ้างลองดูครับ
หากใจคุณก็โหยหาฟ้าใสกับเส้นทาง
นี่เสร็จแล้วนะครับคันนี้ตอนนี้เสร็จแล้ว พอเสร็จปุ๊บผมก็ ดูฤกษ์ดูวันซะหน่อย ขับออกมา <laughs> มาขอชั่งน้ำหนักครับชั่งน้ำหนัก
ชีวิตมันสั้น
ตอนที่เอาไปตรวจสภาพได้ 2,000 กิโลนะครับได้น้ำหนักแค่ 2,000 พอบรรทุกโน่นพอ เอาเก็บของขึ้นใส่ดูซิจะหนักกี่กิโล ครับ
เพื่อนอยู่ภูเขา บางเช้าริมทะเล
เอามาชั่งน้ำหนักก่อนไป built-in ครับก่อนไป built-in
เจอที่ดินดีๆก็มาเล่าให้ฟัง รถน่าใช้ ก็มารีวิว
ครับ เอามาชั่งน้ำหนักก่อนว่าถ้าเวลา built-in เสร็จมันน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นกี่กิโลนะครับ
ไว้ในคลิปนี้
ครับ
จังๆ
ตอนนี้เรามาชั่งน้ำหนักกับแท่นชั่งน้ำหนักในโรง
ไม่เอาไปนะถ่ายวิดีโอถ่ายเอาไปเลยไม่เป็นไรไม่ต้องเสียอะไร
ครับ
ลงแล้วก็ถ่ายออกไปได้เลย
พอ ดีจะเอาไปทำรถบ้านทีนี้ช่างเขาจะ
ได้
แคมรถ camper ฮะ ช่างเขาจะไป built-in ก็เลยชั่งน้ำหนักดูก่อน
ยังไม่ได้บิวครับเราจะชั่งน้ำหนักก่อนเอาไปบิวดูเดี๋ยวว่ามันน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นเยอะไหมอะไรเงี้ยครับ
เอาได้เลย
ครับผม
เป็น camper เอารุ่นไหนคะอีซูซูเหรอ
NKR ตัวเก่า รถการไฟฟ้าครับ
แล้วข้างในมีห้องน้ำไหมคะ
ไม่เอา
อันนี้ได้แล้วใช่ไหมถ่ายได้แล้วใช่ไหม ถ่ายได้ถ่ายเลยไม่เป็นไร
อ๋ออันนี้น้ำหนักใช่ไหมครับ
ได้
น้ำหนักตรงนี้
โอเค
2710
น้ำหนัก 2,710 กิโลกรัม
2,710 กิโล
อันนี้คือน้ำหนักก่อนตกแต่งครับผม
แสดงว่าเกินมา 700กว่าโลแล้วเนี่ย
โอเค
โอเคครับเรียบร้อยครับเฮียครับขอบคุณครับขอบคุณครับเฮียครับครับครับ
ขอบคุณครับเฮียครับ ครับ เฮียเขาใจดีมากเลย ที่โรงสีเฮียเขาใจดีมากเขาไม่เอาตังค์
หากใจคุณก็โหยหาฟ้าใสกับเส้นทาง มากับเราสบายส
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้รถผม รถ camper truck ผมก็
แล้วไปเที่ยว
ทำสีเสร็จแล้วแหละ ทำสี เหลือก็เหลือ ทำสีแล้วก็วันนี้ก็ได้ไปรับรถมา ให้ช่างเขาจะ ช่างโอเขาจะ built-in ภายในให้ น้องช่างโอเขาจะ built-in ภายในให้ก็เลยเอามาจอดไว้ตรงที่บ้านช่างครับ ก็สีก็ ทำนานพอสมควรเพราะว่า ติดปัญหาที่ รถทำสีที่ชายแดนก็เลย
คนพลัด
ติดปัญหาที่เขายิงกันตอนที่เขายิงกันก็เลย
กดแชร์
ยืดระยะเวลาออกไปอีกครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ชีวิตมันสั้น
เพื่อนๆช่วยติชมหน่อยนะ สวยไหม สวยไหมแล้วก็
ออกเดินทางด้วยกัน เธอ
ตั้งชื่อว่าอะไรดี <laughs> ตั้งชื่อช่วยตั้งชื่อให้หน่อยฮะเดี๋ยวจะเอา เป็นชื่อเพจนะครับ ตอนนี้ก็จอดอยู่
เฮินอยู่ภูเขา
บ้านช่างครับ ก็ พรุ่งนี้ช่างเขาก็จะเริ่ม
ดินดีๆก็มาเล่า รถน่า
ทำละ เริ่มเดินสายไฟเริ่ม เดินสายไฟเริ่ม ทำภายในแล้ว
ไว้ในคลิปนี้
ครับ ก็
จัง
เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ 2 อาทิตย์ ครับ เดี๋ยว 2 อาทิตย์เราก็ มาดูอีกทีหนึ่ง ก็ เดี๋ยวก็จะหรือว่าถ้าได้มีโอกาสได้มาก็ จะมาถ่ายให้ความคืบหน้าว่า
สบายสบาย
ทำไปยังไง
ไปกับใจที่โบยบิน
สวยไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ
ทิ้งเมืองวุ่นวายไปตามลม
เดี๋ยวผมจะพาชม ภายนอกรถก่อน
ถิ่น แคมเปอร์สักคู่ใจ พาไปถึงปลายฟ้า
ครับ สีเทานี่ก็เป็นสีเทา
นี่แหละชีวิต
แลมโบ
ของคนพลัดถิ่น
ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆครับ
ตัดคลิประหว่างทาง บางวันอยู่ภูเขา บางเช้าริมทะเล เจอที่ดินดีๆก็มาเล่าให้ฟัง รถนาชัยก็มารีวิวตรงๆเก็บทุก moment ไว้ในคลิปนี้จังๆหากใจคุณก็โหยหาฟ้าใสกับเส้นทาง มากับเราสบายสบายสไตล์คนพลัดถิ่น กดไลค์กดแชร์แล้วไปเที่ยวด้วยกัน
อันนี้ก็สภาพโดยรวมภายนอกก็จะประมาณนี้
ชีวิตมันสั้น
นะครับ
ออกเดินทางด้วยกันเธอ
เดี๋ยว อาทิตย์หน้าค่อยมาดูภายในกัน อันนี้ก็จะมีหน้าต่างอยู่ 2 บาน มีมุ้งลวดด้วย
หากใจคุณก็โหยหาฟ้าใสกับเส้นทาง มากับเราสบายสบายสบายคนพลัดถิ่น กดไลค์กดแชร์
ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้ว
แล้วไปเที่ยวด้วยกัน
สำหรับตัวนี้นะฮะ
ชีวิตมันสั้น
อันนี้คือ
ออกเดินทางด้วยกันเธิอ
เป็นล ฟต์ท้าย เอาไว้ยกมอเตอร์ไซค์
ชีวิตมันสั้น ออกเดินทางด้วยกัน
เอาไว้ยกมอเตอร์ไซค์ขึ้น แล้วก็
เธอ
ตรงนี้ก็เป็นยางอะไหล่ ยางอะไหล่ ครับ เป็นยางอะไหล่ที่เก็บยางอะไหล่
เพลินอยู่ภูเขา
ตรงนี้ก็เป็นลิฟต์สำหรับ เก็บมอเตอร์ไซค์
บางเช้าริมทะเล
ครับ ก็
เจอที่ดินดีๆ
เวลาเปิดก็จะ
ให้ฟัง
เวลาเก็บมอเตอร์ไซค์ก็จะ
รถนาใช้ ก็มารีวิว
ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ เอามอเตอร์ไซค์อันนี้ตรงนี้ก็เป็น ร่องยางมอเตอร์ไซค์ ก็อันนี้ก็สามารถนั่งได้ อย่างนี้นะครับ เป็นลิฟต์ เป็นไฮดรอลิก แบบใช้แบบ ไฟฟ้าใช้รีโมทกดเอา รีโมทกดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟส่องสว่างตอนกลางคืนครับ เดี๋ยวคอยดูคอยชมตอนต่อไปนะฮะว่าจะสวยงามขนาดไหน ก็เดี๋ยว
สบาย
พรุ่งนี้ก็จะเริ่มช่างเขาจะเริ่ม built-in แล้ว
ไปกับใจที่โบยบิน
เริ่ม built-in คอยดูว่าจะสวยงามขนาดไหนเนาะ
ตามลม
หนึ่งสอง
แคมเปอร์
ก็หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะ
ใจ พาไปถึงปลายฟ้า นี่แหละชีวิต ของคนพลัดถิ่น
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยว อาทิตย์หน้าเรามาดูกันอีกทีดูความคืบหน้าของงานเนาะ ว่ามันจะสวยงามขนาดไหน ทำเสร็จแล้วตรงนี้ก็ใส่ยางอะไหล่ ใส่ยางอะไหล่แล้วดูว่ามันจะเท่ไหม ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องสบายสบายสไตล์คนพลัดถิ่นนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
หากใจคุณก็โหยหาฟ้าใสกับเส้นทาง มากับเราสบายสบายสไตล์คนพลัดถิ่น กดไลค์กดแชร์แล้วไปเที่ยวด้วยกัน ชีวิตมันสั้น ออกเดินทางด้วยกันเธอ หากใจคุณก็โหยหาฟ้าใสกับเส้นทาง มากับเราสบายสบายสไตล์คนพลัดถิ่น กดไลค์กดแชร์แล้วไปเที่ยวด้วยกัน ชีวิตมันสั้น ออกเดินทางด้วยกันเธอ ชีวิตมันสั้น ออกเดินทางด้วยกันเธอ
เพื่อนอยู่ภูเขา บางเช้าริมทะเล เจอที่กินดีๆก็มาเล่าให้ฟัง รถน่าใช้ ก็มารีวิวตรงๆเก็บทุกโมเมนต์ ไว้ในคลิปนี้ จังๆ
สบายสบายไปกับใจที่โบยบิน ที่เมืองวุ่นวายไปตามลมถิ่นถิ่น แคมเปอร์สักคู่ใจ พาไปถึงปลายฟ้า นี่แหละชีวิต ของคนพลัดถิ่น
ใจประกอบรีวิว
ตัดคลิประหว่างทาง บางวันอยู่ภูเขา บางเช้าริมทะเล เจอที่ดินดีๆก็มาเล่าให้ฟัง รถน่าใช้ ก็มารีวิวตรงๆ เก็บทุกโมเมนต์ไว้ในคลิปนี้จังๆ หากใจคุณก็โหยหาฟ้าใสกับเส้นทาง มากับเราสบายสบายสไตล์คนพลัดถิ่น กดไลค์กดแชร์แล้วไปเที่ยวด้วยกัน ชีวิตมันสั้น ออกเดินทางด้วยกันเถอะ หากใจคุณก็โหยหาฟ้าใสกับเส้นทาง มากับเราสบายสบายสไตล์คนพลัดถิ่น กดไลค์กดแชร์แล้วไปเที่ยวด้วยกัน ชีวิตมันสั้น ออกเดินทางด้วยกันเถอะ ชีวิตมันสั้น ออกเดินทางด้วยกันเถอะ
เพื่อนอยู่ภูเขา บางเช้าริมทะเล เจอที่ดินดีๆก็มาเล่าให้ฟัง รถน่าใช้ ก็มารีวิวตรงๆ เก็บทุกโมเมนต์ ไว้ในคลิปนี้ จังๆ รถน่าใช้ ก็มารีวิวตรงๆ เก็บทุก moment ไว้ในคลิปนี้ จังๆ